แต่มาวันนี้ ต้องมาอย่างผู้แพ้ ช่างน่าสมเพชจริงๆเลยเว้ย
เอาเถิด ท่านมูลธา เจ้าว่าจะเสียทางข้ายังไงก็ เชิญท่านตามสบาย เราจะเข้ามาขอ ขมาคารวะ กับผู้นำทัพขุนพลสุริยา เชิญท่าน เข้าสู่สารวินสักมือเถิด เพื่อเป็นเกียรติเป็นเกียรติกับนาง
ทหาร
มหากษัตริย์สุรัสวดี
พวกมึงดูสิวะ คุณพลผู้ยิ่งใหญ่ แต่ต้องถือพาน มาขมาทหารรุ่นลูกเยี่ยงขุนพลสุริยา ก็เอาเถอะ ข้าจะเห็นว่าท่านน่ะแก่แล้ว ไม่ต้องถึงกับคุกเข่า แต่ต้องก้มหน้าเข้าไป ห้ามเงยหน้า ก้มหน้าเข้าไป เดี๋ยวนี้
มูรธา
เดี๋ยวนี้ เชิญ
ท่านขุนพลสุริยา เราเป็นตัวแทนของ นางกษัตริย์สุรัสวดี ขอเข้ามาอภัยจากท่าน เราเชิญท่าน เข้าสู่สารวินสักมือเถิด
นี่นะหรือ คือผู้กล้าขุนพลปวิระ ด้วยกลางสมรภูมิรบ ท่านประดุจแล้ว ดังราชสีห์ที่ล่าเนื้อ แต่ด้วยยามนี้ ท่านไม่ต่างอะไรกับเด็กที่อ่อนวัย ที่กระหายนมมารดา กล้าถือพานขอขมาข้าพเจ้าขุนพลสุริยา ท่านขุนพลปวีระ
ท่านขุนพลสุริยา จงมองดูเบื้องหน้า เมืองสารวินเถิด นางพญาสุรัตวดี ได้สั่งให้ประชาชนและทหารทุกคน นุ่งขาวห่มขาว และให้ข้าพเจ้าขุนพลปวิระ มากราบ ขอสมาท่าน เชิญเข้าเชิญท่านเข้าสู่เมืองสารวินสักมือ ข้าจึงมาขอขมาจากท่าน ด้วยดอกไม้ ธูปเทียน พัน ที่ข้าถือนี้
เอาเถิดขุนพลปวิระ ในเมื่อท่านกล้าเชิญเรา เราก็จะไปตามคำเชิญ ถึงณเบื้องหน้า จะเป็นกุศโลบายใดๆก็ตาม ข้าก็จะไปเหยียบ แผ่นดินสารวิน แต่ข้าไม่ได้ไปเป็นจอมพลนายคนของสารวิน ข้าขุนพลสุริยา จะไปเด็ดหัว นางพญามหาการ
ช้าก่อน ต่อข้าศึกละโมบ จึงได้ใช้ผลประโยชน์เข้าล่อ ต่อข้าศึกประมาทเย่อหยิ่ง จึงได้เยินยอให้แตกแยก เมื่อข้าศึกสมานสามัคคี จึงได้บ่อนทำลายให้พินาศ สารวินจำเริญรุดหน้ามาถึงกรณี ท่านคิดว่าเป็นเรื่องง่ายกระนั้นหรือ จะเป็นกุศโลบาย หรือด้วยประการใดก็แล้วแต่ เราควรจะตรีตรองให้แม่นมั่น คำนึง นึกถึง พระเหนือหัว แห่งสินุโล ถ้าพลาดเพียงก้าวเดียว ก็พินาศ ทั้งมหาปราสาทราชวัง
ดอกคุณพล ท่านคิดมากไปหรือเปล่า
ฟังคำพูด หยุดพัก ท่านคิดมากไป
นี่มูลค่า
กระมัง เรามีสติ เป็นที่ตั้ง ไม่บ้าคลั่ง เสื่อมเสียง อันสารวิน เป็นถิ่นเจริญ แต่ก็ไม่เกิน มือเรา ถ้าหากเราแพ้ จะคุกเข่า ยอมให้เอาเท้า มาเขี่ย จะขอไปดับ รัศมี นางราชสี ตัวเมียง ถ้าข้าแพ้ ข้าเอาหัวเป็นประกัน
พอยอดบุรุษ สุดฉลาด แต่เกรงจะขาด เฉลียว เกรงท่าน จะเจ็บ ด้วยเล็บเขียว ถ้าหวังจะเขียว มาเฟีย โบราณท่านว่า นักปราชญ์ ที่แสนฉลาด เลิศล้ำ ฟ้าที่สูง ที่ต่ำ ยังมีคนทำให้เตี้ย เขาว่ามีมิตร ห้าร้อย ทำไมมันด้อย กว่ารัก ในทุกขณะ จงตระหนัก เราเกรง ว่าศักดิ์จะเสีย เชิญราชสีห์ ตัวผู้ ไปต่อสู้ ให้เพลีย
ท่านพี่สายัน
ฟังสองบุรุษ สุดงาม ฟังแล้วเกิดความ มันไส้ ต้องข่มอารมณ์ ข่มใจ แล้วบรรยาย ไก่เกีย เชิญท่านบุรุษ สุดประเสริฐ ไปแล้วจะเกิด ไอเดีย เชิญเถอะท่าน
แผ่นดินสารวิน จะต้องสิ้นด้วยมือเรา
ท่านสายัน คิดน้อยๆบ้างก็ได้ หัดปล่อยวางซะบ้าง สมองจะได้โล่งๆ <laughs>
จะอยู่ที่ใดก็เล่า
ใช่
นางพญามหาการ ข้าต้องการปะหน้าเจ้าสุรัสวดี ถ้าอีกอึดใจเดียว เจ้าไม่ออกมา ข้าจะเผาแผ่นดินสารวินให้สิ้นซาก
มา ใครมาใครมาไม่ใช่คน ถูกปะวะ
อยู่ที่ใด
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โถ นึกว่าจะไปไหน มันกำลังจะไปจ่ายตลาดกันแน่เลย
เฮ้ยไม่ใช่
ง่ะเห็นมิตะกร้ามาเนี่ย
สาวสารวินนี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยวะ
ว้าว เฮ้ย ชอบคนไหน ยิ้ม ขายอะไรจ๊ะ
คนนี้ก็สวย
สวยมาก
เจ้าไม่ใช่นางพญา
โธ่ แม่นางจะปัสสาวะก็ไปข้างหลังกำแพงดิมานั่งเลยตรงนี้
เจ้าก็ไม่ใช่
อืม
ข้ารอเจ้าอยู่ จะอยู่ที่ใดก็เล่า
สวยๆทั้งนั้นเลยวะ
ชอบคนไหนอะ
ชอบทุกคนเลย
โอเค
ข้าต้องการประหน้าเจ้าสุรัสวดี
อยากจะรู้ว่าในในตะกร้ามีอะไรวะเนี่ย
มีดอกไม้
อ๋อเหรอ ให้ไง อ้าว เฮ้ย
คนนี้ก็สวย
เฮ้ย รู้สึกมันจะไม่พอใจแล้วล่ะ
ทำไมวะ
มันยกบาทาให้เรา
ไม่ใช่
เหรอ ก็ดูดิ บอกเงี้ย เงี้ย <laughs> โอ้ แม่นางป่วยกระเบนเหน็บเหรอ
มึงนี่ยุ่งอะไรกับเขาจังเลยเนี่ย
ไม่รู้นี่ ว้าว
สวยทุกคนเลยวะ
ผ้าหลุด อุ้ย
ในเมื่อแม่นางไม่ใช่สุรสวดี ไปให้ไกลหน้าข้าไป
ไป เฮ้ยตามตาม ไม่ใช่แม่นางและเป็นใคร
พ่อยอดคนขุนพลสุริยา ท่านคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่ เป็นบุญของสารวินยิ่งนัก ที่ท่านได้มาเยือน ข้าพเจ้ารักความสันติ ศึกสงครามที่เกิดขึ้น ท่านปาวิระเป็นผู้ก่อ แต่หากแม้นว่าท่าน ยังถือโทษโกรธข้าพเจ้า ดาบในมือ คือปิยะสหาย กระชาก มันมาบั่นพระสอของข้าพเจ้าเถิด
สุรัสวดี เจ้าหยิบยื่นความตาย เป็นเครื่องหมายแห่งน้ำตา อย่าจองเวรข้าเลย ถ้าวันนี้เจ้าอยู่ สงครามไม่สงบเป็นแน่ ตายเสียเถิด สุรัสวดี
ว้ายตายแล้วเจ้า พระกระหม่อมระวังตัวนะเพคะ ระวังตัวนะเพคะที่มาอะไรกัน
ล่วงเชียว อ่ะอ่ะโอ้โห
แหมถึงกับมือไม้อ่อนเลยนะ
เขาอาจจะมือไม้อ่อน
ทำไม
แต่เราไม่อ่อนนะแม่นาง
สภาพมึงอะเละแล้วล่ะไม่อ่อนหรอก
อีปัญญาอ่อน
งามเอ่ย
เจ้ากูสวยปะล่ะ
เอ่ยงามยิ่ง เออ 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 แม่หญิงงาม จึงมีความ เอย อยากใกล้ชิด เอ ย สนิท สนม เอย จึงมีความใกล้ชิด เอ อ เอย สนิท สนม
สุรสวัสดี เอ้ยมีป้องปาดเนื้อ ขัด อารมณ์ ปล่อย ให้ชม เอ้ยความงาม เอ้ยไม่ห้าม เลย ปล่อยให้ชมความงาม มีห้ามเลย
ถ้าตามใจ เอยพี่ไม่ร้อง เออ ขอชมเช
เคยดูเปล่าระบานสเปซ
ย อยากจะเอ่ย เอ่ยบอกรัก เ
อนาคอนดา
อย จากหัวใจ เอยอยากจะเอ่ย บอกรัก เออ เออจากหัวใจ
เพื่อชาติ เอ้ยปัด ทเพียง กลัวมีภัย ยอมปล่อยใจ เอ่ยให้เขา เงย ได้เคล้า คลอ
โอ้สุด เอ่ย โอ้สุดเอ่ย สุดที่จะรอ พี่อยากพะเนา พะนออย่าให้พี่รอน้องเอ่ย
ทูลกระหม่อม ไปแล้ว ว้ายตายแล้ว หมดกัน หมดกันทูลกระหม่อมของหม่อมฉันทูลหัว
ช้าก่อนจ้ะ
อะไร
งามเอ่ยเอิงเอ่ยงามน้องเอ
บ้า
อ เออเออเออ เอยถูกใจ โอ้ดอกเอ่ย โอ้ดอกเอ่ย อีดอก
ไอ้บ้า
พี่ไม่บ้าจ้ะพี่ฉีดยาแล้ว
ไม่เห็นไหมเนี่ยเขาไปแล้วเนี่ยเขาไปแล้ว
เขาไปแล้วเหรอ
เออต้องอุ้มเลยอุ้มแบบพระเอกนางเอกเขาอุ้มกัน
ก็ได้จ้ะพี่ผ้าจ๋ารัวหน่อยจ้ะ ไม่ใช่โขน
ในวาระ อภิรม ให้เกียรติ ชมผม เอกชัย ท่านดูแล แพร่หลาย น้ำใจ ท่านไม่แห้งแล้ง วอนท่านอย่ามอง มองหมิ่น กับศิลปิน รุ่นใหม่